สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นะครับผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดสุพรรณอีกหนึ่งรูปนะครับผม องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระเนื้อดินดินเผานะครับเคลือบแลกเกอร์นะครับพิมพ์ ตรีกายนะครับหรือบางคนก็เรียกพิมพ์พระสามนะครับผมหรือโมคคลานะฮะบางคนเขาก็เรียกกันแบบนี้นะฮะ แต่ใน พื้นที่เขาจะเรียกว่าพิมพ์ ตรีกายนะครับผม องค์นี้นะครับถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับรับประกันแท้สากลนะครับเนี่ยฮะ สากลนะครับแบบนี้นะครับในหนังสือมีนะครับผม เนี่ยครับสามารถตรวจเช็คได้แน่นอนครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับหรือโทรติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับพระเครื่องที่เช่าบูชานะครับจากผมไปนะครับรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะติดต่อสอบถามหรืออยากให้ผมจัดหาพระเครื่องหลวงพ่อแดงรุ่นไหนพิมพ์ไหนให้นะครับสามารถติดต่อที่ผมได้เลยโดยตรงนะครับพระเครื่องที่ออกจากมือผมไปรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับขอบพระคุณครับ